GLC สองห้าศูนย์ ครับ รุ่นนี้ขายดีมากนะครับ ที่ AB Premium Motor ครับ วันนี้จัดมาอีกคันหนึ่งครับ ไปดูครับ
ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
GLC สองห้าศูนย์ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นตัวคูเป้นะครับ ภายในภายนอกนะครับ จะแตกต่างนะครับ รถคันนี้เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่กระจังหน้าด้านหน้าก่อนเลย กระจังหน้านะครับ เป็นแบบดาวใหญ่ดาวจมแล้วนะครับ เป็น diamond grille อันนี้สมบูรณ์มากนะครับ กระจังหน้าช่องลมต่างๆนะครับ ไม่มีหักแตกจิกบุบบินสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์สวยๆเลยนะครับ ไฟคู่หน้านะครับ เนียนสวยนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ daylight ต่างๆนะครับ ดูคู่หน้าเนี่ยแน่นอนนะครับ สภาพแบบนี้ให้ park sensor มา หก จุดนะครับ และกล้องมองรอบคันแบบ Bird Eye View นะครับ กันชนคิ้วโครเมียมด้านหน้าด้านล่างเนี่ยสวยแบบนี้เลยนะครับ
Driven by fire, driven by fear, never get tired, no, I'm still here. Fell to the cracks, now I'm shifting gears. Ten years into my moments here, waiting my turn, now I'm hot in demand. Slept on the kid, but I had
ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ล้อ เอ เอ็ม จี แบบนี้ล้อ เอ เอ็ม จี ชนิดเบานะครับ เป็น สอง สีนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะรมดำปัดหน้าเงานะครับ ล้อเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ สเปคยาง สองห้าทับสี่ห้า ตัวนี้เดิมๆเนี่ยนะครับ เอาไปยางรุ่นนี้ก็จะแพงหน่อยนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยยางเป็นหมื่นนะครับ ก็ตัวนี้สวยๆแบบเลยนะฮะ มาดูเส้นสันคมเว้านะครับ สวยๆ คันนี้บางๆแบบนี้เลยนะฮะ เส้นสันเนี่ยยังลวดลายเดิมๆนะครับ จากศูนย์แบบนี้ให้ Smart Entry มานะครับ แล้วก็ไฟนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกตัวนี้สมบูรณ์นะครับ กล้องด้านล่างตัวนี้นะครับ สมบูรณ์นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้จะมีกล้องซ่อนอยู่เพื่อให้ดูเวลาเราจอดนะครับ ถอยจอดเวลากะชิดฟุตบาทอะไรต่างๆนะครับ จะง่ายมากๆนะครับ คิ้วรีดน้ำนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นแบบโครเมียมทั้งคันนะครับ Smart Entry มือจับเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เหมือนกันนะ สวยเลยนะฮะ ลวดลายนะครับ บันไดนะครับ มีชายบันไดมาให้ตัวนี้ก็สามารถเหยียบได้เลยนะครับ ล้อหลังนะครับ ลายสเปคเดียวกันขอบ ยี่สิบ เช่นกันนะครับ มิชลินนะครับ แบบนี้
Say my, say my name. Say my, say my, say my motherfucking name. Say my, say my, say my. You know I'm after this shit till the world say my motherfucking name.
เอกลักษณ์ของเจ้า coupe เนี่ยคูเป้เนี่ยนะฮะแบบนี้ตูดงุ้มๆว้าวๆแบบนี้นะครับ สวยสง่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Mercedes-Benz นะครับ มีคิ้วนะครับ เป็นคิ้วโครเมียมตัดด้านบนไฟเบรกนะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี Full นะครับ ออกลวดลายมาสวยสำหรับคันนี้นะครับ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีตากแดดนะครับ สวยนะครับกันชนล่างนะครับ ด้านล่างมีไฟทับทิมคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไฟอยู่ในสภาพที่สวยไม่มีรอยร้าวใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ด้านล่างกันชน เอ เอ็ม จี แบบโครเมียมท่อออกคู่แบบนี้นะครับ ริ้วรอยไม่มีสวยสง่าสดใสนะครับ park sensor ให้มา หก จุดใช้งานได้เต็มที่นะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้ให้กล้องมาแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ กล้องจะซ่อนอยู่ในโลโก้นะครับ ตัวนี้สามารถกดเปิดเป็นฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับ โลโก้ โฟร์เมติก คือขับเคลื่อนสี่ล้อสมบูรณ์มากๆครับผม คันนี้นะครับจัดไปครับเปิดแบบนี้เลย ง่ายๆ ด้านหลังใครต้องการใช้พื้นที่นะครับ เบาะสามารถพับได้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลาเปิดปุ๊บปั๊บก็พับยาวได้เลยนะตัวนี้นะฮะสามารถที่จะใช้พื้นที่ใครต้องการใช้พื้นที่ก็กดตัวเดียวปุ่มเดียวเป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยฮะจะมีไฟนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ สามารถอ่าใช้เป็นปลั๊กเขาเรียกว่าเสียบเติมลมยางได้อะไรได้นะครับ แล้วก็ม่านบังสายตานะครับ ทนทานแบบนี้นะครับ เป็นตัวที่ออกแบบมาไม่ใช่เป็นผ้าอะไรทั่วๆไปนะกะโหลกกะลากระลองกองแกงไม่ใช่นะ เป็นหนังนะครับอย่างดีนะครับโช้คอัพนะครับ เปิดท้ายฟ้าแบบใช้งานได้ดีนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ แล้วก็ปุ่มกดเปิดปิดอยู่นี้นะครับ สามารถตั้งได้นะครับ ให้เตี้ยให้ต่ำได้นะครับ ตรงนี้เข้าไปดูในคลิปนะครับ มีสอนเอาไว้เรียบร้อยครับ ไปดูโครงสร้างรอบคันครับไปครับ
Every word coming out my mouth has got me here where I'm standing now. Eyes on the prize, don't blink, no break. Move with a purpose, don't be fake. No plan B, only got a plan A. When you built like me, there's only one way. Straight to the top, oh gas, no brakes. Yeah, straight to the top, cause no gotta say. You know I'm after this shit till the world say my motherfucking name. Say my, say my, say my, say my name. Say my, say my, say my motherfucking name. Say my, say my, say my. You know I'm after this shit till the world say my motherfucking name. Say my, say my, say my, say my name. Say my, say my, say my motherfucking name. Say my, say my, say my. You know I'm after this shit till the world say my motherfucking name.
ครับไปดูภายในกันหน่อยนะครับ คันนี้เครื่องเสียงจัดมาให้เป็นแบบ Burmester นะครับ สวยสุดๆ แผงประตูนะครับ ลายไม้เสมือนจริงนะครับ จับไปลูบไปนี่เหมือนไม้โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็หนังเป็นสีแดงนะครับ เบาะ memory ให้มา สาม จุดนะครับ แล้วสามารถปรับเลื่อนน่องได้อะไรได้นะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ ปุ่มเปิดปิดล็อกประตูครับก็อยู่ที่ใกล้มือจับตัวนี้ออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ ปุ่มเปิดปิดกระจกไฟฟ้าเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะครับสวยมากๆนะครับ แล้วก็มีช่องวางแก้วตรงประตูตรงนี้นะครับ ให้อีก สองสาม ช่องเลยนะครับ ใช้งานได้เยอะแยะมากมายนะครับอ่ะไปดูเบาะกันหน่อยนะครับ เบาะรุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบ two-tone นะครับดำแดงนะครับ สวยมากๆครับอ่ะมาดูที่พวงมาลัยตรงนี้กันสักนิดหนึ่งครับพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับให้ multifunction มาทั้งสองฝั่งนะครับมี cruise control นะครับเกียร์ Paddle Shift นะครับเกียร์อยู่ที่คอแล้วครับรุ่นนี้นะครับให้ push start มานะครับไฟเป็นแบบ auto นะครับรุ่นนี้นะครับสามารถปรับแสงสว่างได้นะครับเป็นอ่าเป็นแบบ adaptive control นะครับแล้วก็อ่าแสดงผลนะครับตอนคืนเนี่ยได้ตามสภาพความมืดเลยนะฮะคอนโซลกลางนะครับจะมี mouse pad นะครับสามารถควบคุมนะครับควบคุมได้เป็นการควบคุมหน้าจออะไรต่างๆ ได้ฟังก์ชันอะไรต่างๆ สามารถควบคุมได้ ตัวนี้สวยไม่มีแตกจิกบุบบิ่นนะฮะสวยๆเลยนะครับปุ่มนะครับแล้วก็โหมดการขับขี่สามารถปรับได้ตามใจชอบครับแอร์เป็นแบบแยกนะครับสองฝั่งนะครับแยกซ้ายขวาได้ปรับอุณหภูมิของใครของมันได้นะครับช่องแอร์สามช่องใช้งานได้ปกตินะครับผมคอนโซลนะครับเป็นหนังแบบนี้นะครับแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดงสวยมากๆครับมีโลโก้แอร์แบ็กอะไรต่างๆนะครับสวยเลยนะครับคันนี้ภายในหรูหราเลยครับสุดๆครับไปดูห้องเครื่องครับไปครับ
One more shot, yeah, one more time. Driven affection, we locked in our prime. Lace on my gloves, been fighting for years. Face all my demons, I face all my fears. Took every hit as I look in the mirror. My vision's alive and the mission is clear. My name, say it loud. Every scar I wear them proud. Every word coming out my mouth has got me here where I'm standing Eyes on the prize, don't blink, no break.
เครื่องยนต์เบนซินนะครับ แบบนี้เดี๋ยวไปดูกันนะฮะสวยสมบูรณ์ขนาดไหนนะฮะจัดมานะครับนี่โช้คห้ามใช้งานได้ดีนะไม่มีหย่อนนะครับนี่สวยคันนี้ล้างมาให้เรียบร้อยนะครับช่วงนี้ฝนตกรถเดิมดูง่ายครับคันนี้เช็คศูนย์มาให้เรียบร้อยนะครับระบบน้ำระบบไฟระบบความเย็นไฟฟ้าอะไรต่างๆ ไม่มีช็อตช่วงล่างดีเยี่ยมนะครับใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับก็เช็คระยะได้ตามปกติหลังจากนี้เลยนะไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
Say my, say my, say my name. Say my, say my, say my motherfucking name. Say my, say my, say my. You know I'm after this shit till the world say my motherfucking name.
สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ และตอนนี้ราคาย่อมเยามากๆหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ไม่มีที่ไหนถูกกว่าที่นี่แล้วครับและสภาพแบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าใช้คุ้มค่ามากๆ ช่วงนี้น้ำมันอาจจะแพงหน่อยนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับ น้ำมันประเทศไทยมีขึ้นมีลง และแบบนี้เนี่ยรถแบบนี้เนี่ยแล้วสมรรถนะของเขาถือว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วไม่ได้กินน้ำมันมากนะครับ เฉลี่ยอัตราการกินน้ำมันนะก็อยู่ประมาณสักสิบสองกิโลต่อลิตรนะครับหรือว่าถ้ากดหนักๆก็อาจจะเป็น เจ็ดถึงแปด ประมาณนี้เลยนะฮะก็ตามสมรรถนะของรถนะครับ แต่โดยรวมราคาแค่นี้นะครับ อย่าไปคิดมากเรื่องน้ำมันคนมันจะเท่นะฮะจัดไปครับที่ AB Premium Motor ครับด่วนครับ
Say my, say my, say my. You know I'm after this.